หวัดดี ตอนสายๆนะครับไก่สิเที่ยง ของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่หลังบ้านสวนไผ่บุญถาวร ตอนนี้ผมยืนอยู่สวนหลังบ้านนะครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดของผม ก็เลย มีเวลาได้หยุดพักผ่อนอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านก็ ก็ บ่ได้พักผ่อนอยู่ซื่อๆดอกครับ จิตใจก็ยัง อยากจะเข้ามา เบิ่งติดตามผลงานนะครับผลงานของตัวเองที่เฮ็ดที่สร้างไว้ที่ วางแผนลงมือเฮ็ดไว้นะครับว่า มันสิเป็นไปตามที่เจ้าของคิดตามที่เจ้าของคาดการณ์ไว้บ่นะครับ ก็ติดตามผลงานนั่นล่ะครับ นะ ไผ่ซางหม่น นะครับ มันขึ้นหน่อมาให้ผมแบบนี้ล่ะ ผมปลูกเดือนมีนานะครับ ขึ้นมาให้ผมเกือบทุกต้น ต้นนี้ก็ขึ้นจนใหญ่ละเห็นบ่ครับ ต่อไปมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยนะครับหน่อต่อไปใหญ่ขึ้นไปเรื่อย ต้นใด ได้หมากได้ผลนะครับ ก็ เก็บอยู่เก็บกินไปนะครับคือหน่อใหม่ออกหน่อมาก็ ถ้าหากอยากกินหน่อก็ตัดหน่อไปกินนะครับถ้าหากบ่อยากกินหน่อก็เอาไว้ ให้มันเป็นต้นขึ้นใช้ลำมันนะครับ นี่ก็เป็นบักหมี่ ปลูกใส่นำกันไปเลยครับบักหมี่แล้วก็ไปหาไผ่นะครับ นี่ก็ไผ่หัวดำ แล้วก็บักนัด นี่คือแนวทางความง่ายของคนบ่าปลูกป่าคนบ่าปลูกต้นไม้เจ้าของสวนไผ่บุญถาวรนะครับ ในสวนผมผมจะจังซี่นะครับ <laughs> เพราะว่าผมมีพื้นที่บ่หลายนะครับ เห็นบ่ครับนี่ก็อีกก้อนหนึ่งนะครับนี่ หักหันก้อนหนึ่งข้างๆกัน ห่างกันกับประมาณสองเมตรนะครับห่างกัน นี่คือเป็นการทดลองนะครับ ผมพยายาม บริหารจัดการพื้นที่หน่อยๆนะครับ พื้นที่ผมมันบ่หลาย แต่ว่าผมต้องการทรัพยากรหลายนะนะครับ อยู่ในพื้นที่หน่อยๆ แล้วเฮ็ดจั่งใดผม ผมจะเฮ็ดได้นะครับ ผมก็เลยมาออกแบบมานั่งคิดพิจารณาเบิ่งว่า ตอนนี้อยู่ในสวนผมคือมันหลายนะครับ แนมเบิ่งมันหลายแล้วล่ะ หลายต้นหลายอย่างแล้วล่ะ หลายชนิดล่ะ บ่ว่าจะสิเป็นต้นยางพารา ต้นยางนา ต้นสักทองนะครับ ต้นไม้ต่างๆ ไผ่ผมก็ลงไปหลายแล้วนะครับ นี่ก็ยางพารา แล้วก็บักส้มเขียวหวาน บักหมี่ ต้นไม้ต่างๆนะครับ หลาย แต่ผมก็เอาไผ่มาปลูกใส่อีกนะครับ ไผ่ซางหม่น หลายกอได้ครับ ผมเอามาปลูกใส่ นี่อีกกอหนึ่ง นั่นอีกกอหนึ่ง เห็นไหมครับ บ่ได้ห่างกันหลายนะครับ ประมาณสองเมตร แล้วก็ยังมีบักหมี่บักม่วงอีกที่ผมเอาใส่ลงไปนะครับ เป็นมันต่างๆ เป็นกอยนะครับ <laughs> นี่อีกกอหนึ่ง ขึ้นมาให้ผมใหญ่เติบแล้วเห็นไหมครับ นี่ขึ้นหน่อใหม่มาให้ผมเห็นบ่ เป็นไปตามที่ผมคิดที่ผมคาดการณ์ไว้เป๊ะเลย บักเมาหลวงก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเห็นบ่ครับ ผมปลูกอยู่ในป่าเด้ครับเนี่ย ผมบ่ได้ปลูกมันเดียวๆนะครับ มีแต่ป่าไม้ ผมปลูกอยู่ใต้ร่มไม้เลยครับนี่ เห็นบ่ครับ ทั้งเทิงใหญ่ไปนำกันเลยครับ <laughs> บักเมาหลวงนี่ใหญ่ใหญ่ขึ้นแล้วนี่ใหญ่ขึ้นหลายแล้วนะครับ เนี่ยยางพารามันหล่นลงมามันเกิดขึ้นอย่างนี้ก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นไปนำกันเลย ขี้เหล็กเห็นบ่ครับ ลำดวน บักเงาะ ใหญ่ขึ้นไปนำกันเลยครับ ไอ้นี่ก็เป็นเสาวรสเป็นมันเลือดมันเขากำ ขึ้นไปนำกันเลย ธรรมชาติบ่มีปัญหาครับ ผมเข้าใจจั่งซั้นนะครับ มันจะอยู่นำกันเกื้อกูลกันไปเลยนะครับ ธรรมชาติ แตกต่างจากมนุษย์คนเฮาเนาะครับเนาะ มีแต่การแข่งแย่งแข่งขันกันนะครับแย่งชิงกัน เพื่อจะให้ตัวเองได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ผมก็เป็นคนคนหนึ่งอยู่ครับที่ที่ต้องการอิหยังก็จะเฮ็ดจะหาจะสร้างเอานะครับ แต่ แต่บ่ไปแย่งชิงเอาของคนอื่นนะครับ ก็คืออันใดที่ตัวเองสมควรได้นั่นล่ะครับผมจะเฮ็ดเอาแบบนั้น อันใดที่มันบ่สมควรได้มันเป็นของคนอื่นก็บ่ต้องการสิเอาของของเขานะครับ มีหลายปานใดก็สร้างอยากได้ปานใดก็สร้างคันอยากได้ก็หาเฮ็ดเอานะครับ ผมคิดแบบนั้น นี่แหละครับ แบบผมเฮ็ดนี่เห็นบ่ พื้นที่หน่อยๆอยู่แต่ว่าผมสิพยายามเฮ็ดให้ผมได้ทุกอย่างที่ผมต้องการนะนะครับ ผมอยากได้หยังผมก็จะหาเขามานะ ขิงนะครับ ขิงที่ปลูกกินกับ กับแกงหน่อไม้เห็นบ่ครับ เป็นแถวขึ้นไปพุ่นเลยเห็นบ่ครับ นี่แหละครับผมปลูกแบบนี้ ถัดออกมาหน่อยหนึ่งมันก็จะเป็นทางพอให้ผมได้ย่างได้นะครับ ย่างไปพุ่น ผมคิดว่าอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับมันจะมันจะงามกว่านี้มันจะเบิ่งเป็นแถวเป็นแนวกว่านี้อยู่แต่ว่าตอนนี้ก็เบิ่งเป็นแถวเป็นแนวแล้วล่ะครับเนี่ย เบิ่งขึ้นเป็นแถวละ เดี๋ยวผมสิย่างไปหากอไผ่กิมซุง นะครับ ข้างๆไว้นี่ก็ต้นยางนาเนี่ยครับเนี่ย ก็มีมันเลือดมันเขากำพันกันนี่ล่ะ นี่ก็ต้นยางพาราผมปล่อยไปเลยผมจะให้มันใหญ่ขึ้นเลย นี่มันเป็นความง่ายผมบ่ได้ปลูกด้วยครับเนี่ย มันหล่นลงมาจากถึงต้นแม่พันธุ์มันนะมัน หล่นลงมามันก็เกิดขึ้นเองมัน ก็ง่ายครับ เนี่ย ต้นดู นี่อีกต้นหนึ่งเห็นบ่ครับ ผมก็บ่ได้ปลูกด้วยครับเนี่ยมันขึ้นของมันเอง เพราะว่าอยู่หลังบ้านผมมันมีต้นดูใหญ่ต้นหนึ่งเห็นบ่ครับ มันเป็นหมากเป็นหน่วยมันหล่นลงมานะครับมันหล่นลงมาแล้วผมหาบ่เห็น มันก็ขึ้นของมันเองนะครับ ไอ้พวกใดที่ผมหาเห็นผมก็เก็บไปเพาะเพาะเพาะจนได้ได้เอาไปปลูกนั่นล่ะครับ นะมันมีต้นดู อยู่หลังบ้านผมนั่น ต้นใหญ่เติบได้ครับนั่น นี่แหละครับ ผมถึงว่ามันเป็นความง่าย อีกหน่อยนะครับยางพารานี่ผมก็บ่ได้ปลูกนี่นี่นี่ผมก็บ่ได้ปลูกนี่ก็บ่ได้ปลูกนี่มันขึ้นของมันเอง หลายครับยางพาราที่มันขึ้นเองหลาย ผมปลูกบ่กี่ต้นนะครับนอกเหนือจากนั้นมันก็จะขึ้นของมันเองเห็นบ่นั่นครับนะ มันกำลังขึ้นมานะเป็นเบี้ยเป็นหยังขึ้นมาหลายครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย ผมบ่ได้ปลูกครับพวกนี้มันขึ้นของมันเอง นี่แหละครับคือแนวทางความง่ายที่ผมว่า ไอ้ที่ผมปลูกก็มีนะครับ <laughs> แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมบ่ได้ปลูกมันก็จะให้ ผลผลิตผมขึ้นมาหลายเรื่อยหลายเรื่อยนะครับผมปลูกเทื่อเดียว เนี่ย ไผ่ก่อนนี่ เห็นบ่ครับมันให้หน่อผมขึ้นมา เนี่ย ตัวนี้เน่าตาย บ่เป็นหยัง ผมก็ปลูกทีเดียวนะครับปลูกทีเดียวปลูกแล้วแล้วเลย หลังจากนั้น เมื่อ มันขึ้นมาเป็นกอเป็นหยังเสียมันก็จะทำงานของมันไปเองนะครับมันก็จะออกหน่อออกหยังขยายไปเรื่อยไปหลายไปเรื่อย ไผ่อยู่ในหลังบ้านผมนี่ หลายกอเติบอยู่ได้ครับพื้นที่แค่นี้ล่ะ นี่อีกกอหนึ่งนี่ไผ่ ซางหม่นผมเอามาปลูกไว้ เบิ่งมันออกหน่อหรือยัง ส่วนอื่นๆมันก็ออกมาแล้วล่ะ หลายหลายกอละ บ่ทันออกก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ผมมั่นใจว่ามันจะออกอยู่ เนี่ยผมซื้อมากิ่งน้อยๆแค่นี้นะครับเห็นบ่ปอฟางยังผูกอยู่ มือข้างหน้ามันก็จะต้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วครับ เห็นบ่ครับ บัดนี้มันก็จะซื่อจะยาวนะครับตรงขึ้นไปเลยพูนไปทะลุปลายไม้ บัดผมจะเอามันไปใช้ประโยชน์นะครับผมจะเอาไปใช้ประโยชน์มันก็มันก็ง่ายเห็นบ่ครับ ต้นหนึ่งก็ได้สองท่อนนะครับเฮ็ดโครงสร้างนะครับสี่เมตรเอา สี่เมตรสองท่อนแปดเมตร แปดเมตรนี่โอเคเลยครับได้เพราะว่าอยู่หลังบ้านผมต้นไม้มันสิบเมตรสิบ สิบเมตรพุ่นละผมคิดว่าสิบเมตรกว่าๆพุ่นละ ครับ มันยาวขึ้นไปเลยพุ่น ไปหาปลายไม้ เฉพาะไผ่ซางหม่นนะครับไผ่ซางหม่นพวกนี้ ทั้งเบิดนั่นอยู่ในนี่สิบสามกอนะครับไผ่ซางหม่นนี่สิบสามกอ ไผ่กิมซุงนี่กอหนึ่ง แล้วไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงน้องนะครับ ไผ่เลี้ยงน้องนี่อีก หก หกกอนะครับไผ่เลี้ยงน้องหกกอเจ็ดกอ นะ เจ็ดกอ ไผ่หวกดำอีก ไผ่หวกดำนี่บ่หลายนะครับประมาณสี่ห้ากอ รวมแล้วไผ่อยู่ในหลังบ้านผมนี่มันจะ ประมาณยี่ ยี่สิบนะหลักยี่สิบนะครับ หลักยี่สิบกอ แต่ว่าถ้ายี่สิบกอนะครับผมจะตีเอาแค่ไม้ไม้ใส่ลำซะ ไผ่ซางหม่นกับไผ่กิมซุงนี่ สิบสี่กอ นะครับ สิบสี่กอนี่ถ้าสมมติว่ามันออกลำมาให้ผม ตีเฉลี่ยนะครับตีเฉลี่ยเอา รุ่นนี้ <coughs> นะครับ <coughs> กอละห้าต้นนะครับยี่สิบกอ กอละห้าต้น ผมก็คิดว่ามันหลายต้นนะครับ สิเอาไปเฮ็ดโครงสร้าง บ้านพักหรือเฮ็ดเป็นที่อยู่อาศัยได้ได้เป็นหลังนะครับ ผมอ่านเห็นแบบนั้นนะครับแต่ว่ามันอาจจะบ่เป็นแบบนั้นก็ได้แต่ว่าจั่งใดมันก็ได้นะนะครับมันได้อยู่แล้วนะครับ ขนาดมื้อนี้มันยังมาเป็นแบบนี้แหละครับนี่มาฮอดมื้อนี้ นี่ก็ให้หน่อออกมาอีกนะครับ นี่ก็ให้หน่อออกมาอีก ผมคิดว่ามันจะหลายขึ้นเรื่อยนะครับหลายขึ้นเรื่อยหลายขึ้นเรื่อยพวกนี้คือกันนี่มื้อนี้ส่ำนี้ มื้อหน้ามันจะหลายขึ้นกว่านี้ มันจะเป็นกอใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วบัดนี้ผมก็จะ พอไม้มันแก่พอใช้ประโยชน์ได้นะครับไม้มันแก่มัน มันหลายปีนั่นแหละครับบอกง่ายๆสมัยมันครบสักห้าปี สี่ปีหรือห้าปีนะครับก็ตัดคัดตัดเอาพวก ลำแก่ๆมันนี่นะครับ ออกไปใช้ประโยชน์เอาไปเฮ็ดโครงสร้าง สิเฮ็ดคอกงัว คอกเป็ดคอกไก่ <coughs> ก็เฮ็ดได้นะครับ สิไปเฮ็ดเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับเฮ็ดเป็นโต๊ะเป็นตั่งเป็นแคร่เป็นอิหยังต่างๆก็เฮ็ดได้ หรือสิไปเฮ็ดโครงสร้างเฮ็ดบ้านที่อยู่อาศัยผมก็คิดว่ามันเฮ็ดได้ นะครับ แล้วก็ใช้ เอ่อได้ประโยชน์ได้ความคงทนความทนของมันอีกบักหลายปีนะครับ ผมคิดว่ามันใช้ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับคนที่เอาไปใช้ว่าจะใช้มันในรูปแบบใดมันถึงจะทนนะครับมันก็ต้องมีกระบวนการ ในการอบ ไอ้แช่น้ำยานะครับแช่น้ำยาเคลือบน้ำยา ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ผมเข้าใจจั่งซั้น มันก็จะใช้ได้ทนนะครับใช้ได้ทนได้ได้หลายปี นี่คือแนวทางความง่ายนะครับที่ผมเข้าใจแล้วก็ที่ผมคิดว่า มันคือความมั่นคงนะครับ ทั้งง่ายทั้งมั่นคงนะครับ <laughs> ผมคิดอย่างนั้นนะครับ <laughs> นะ ผมบ่ได้ปลูกครับ มีแต่มันสิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยใหญ่ขึ้นไปเรื่อย บักทุเรียนก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อย รอดตายละ ผมปล่อยแล้วบัดนี้ผมแต่ก่อนผมเอากระบอกสีฟ้านั้นมาครอบไว้ ไก่มันเขี่ย ผักหวานป่าผมก็ตายไปหลายต้นไก่มันเขี่ย บัดนี้ มันรอดตายผมเลยปล่อยผมก็เอามาครอบต้นลำดวนไว้เห็นบ่ครับนะ ต้นลำดวน สามต้นผมเอามาปลูกใหม่ นี่ก็ บักไฟหวานแล้วก็บอกว่าสีชมพู นะครับนี่ก็ไม้ประดู่ นี่กระท่อมนี่ก็ยางนา นะครับ ลำดวน ผมเอามาปลูกเพิ่มอีกสามต้นนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปในอนาคตถ้า ถ้าหากว่าบอกว่านี่มันบ่ตายแต่ผมเบิ่งแล้วมันหลอดตายแล้วครับแต่ตอนนี้ บอกไฟคือกัน พวกนี้คือกัน เสาวรสนี่มันหลอดตายเลยเดี๋ยวนี้ ผมมีความมั่นใจว่าในอนาคตข้างหน้าจะอีกห้าปีหรือสิบปียังก็แล้วแต่นะครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นหมากเป็นหน่วย อยู่หลังบ้านผมนี่ เป็นหมากเป็นหน่วยอยู่ในหลังบ้านเนี่ยครับให้ลูกให้หลานผมได้เก็บกิน ฝากติดตามได้ด้วยครับเด้อ แนวทางความง่าย ไอ้นี่คือกัน ปักลำดวนตัวนี้คือกันทุกต้นนั่นแหละครับที่ผมปลูกถ้ามันบ่ตายมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แบบเดียวกับต้นอยู่ที่ผมเคยใส่แมงกิโนนนั่นแหละครับมันก็จะเป็นแบบนั้น เนี่ยบักแงว <coughs> มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเดี๋ยวมันก็เป็นหน่วย มากๆมันใหญ่ขึ้นเดี๋ยวมันก็เป็นหน่วย ผมกล้าเว้าแล้วก็ผมรับรองเลยล่ะครับผมคิดว่าเป็นหน่วยแน่นอนนะครับ บักหมี่นี่ เป็นหน่วยให้ผมกินแน่นอน <coughs> เพราะว่าปีนี้ผมเอาลงกินอยู่เฉพาะหลังบ้านผมนี่สองต้นนี่มันตก ยี่สิบกว่าหน่วยนะครับ แล้วผมตัดทิ่มอีกต่างหากได้ครับผมบ่ได้เอาไว้เบิด มากๆคือกันนะ เห็นบ่ครับเนี่ยเป็นหน่วย เดี๋ยวผมก็เอาลงมาเพาะ เพาะใส่ถุงแล้วผมก็ขยายไปปลูกลงแปลงที่สองต่อไปหรือจะเอาแทรกลงในนี่อีกก็ได้นะครับเพิ่มเติมอีก เลาะ เลาะตะเข็บชายแดนนะครับ เลาะน้ำแดนนั่นผมก็จะบอกหมากแทรกลงระหว่างกอไผ่เห็นบ่ครับมันจะมีกอไผ่อยู่ <coughs> เดี๋ยวผมพายางมาเบิ่ง นะครับ กอไผ่มันห่างจากแดนมาประมาณเมตรหนึ่งเห็นบ่ครับ ผมอาจจะเอาบักหมากแทรกลงเห็นบ่ ให้มันเป็นแถวมาเลยนะครับ เพราะว่าบักหมากเนี่ยมันบ่มีกิ่งบ่มีงาบ่เกะกะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัดต้นพวกซักทองนี่ออกเอาไปใช้ประโยชน์นะครับให้มันเหลือไผ่กับบักหมาก นี่คือแผนการที่วางไว้ที่จะเฮ็ดต่อไปในอนาคต นะครับ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณนะครับผู้ที่ได้แวะผ่านเข้ามาเสียสละเวลาร่วมเดินทางเลาะสวนไปนำกันกับเจ้าของสวนไผ่บุญถาวรนะครับ นี่มันเป็นแนวทางความคิดของของผมเองนะครับผมคิดได้แบบนี้ผมก็มาออกแบบ ออกแบบ ให้กับสวนตัวเองจังซี่แล้วก็ลงมือเฮ็ดแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าในอนาคตนะครับ อีก ประมาณสักสิบปีข้างหน้า นะครับอยู่หลังบ้านผมนี่ มันสามารถสร้างบ้านให้ลูกให้หลานผมได้หลังหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าอีกสิบปีข้างหน้านี่ ถ้าหากลูกหลานผมนี่สิเฮ็ดบ้านที่อยู่อาศัยถ้าบ่มีเงินหลักล้านนะครับ ผมคิดว่าเฮ็ดบ้านบ่แล้ว เพราะว่าหยังนะครับเพราะว่าเหล็ก เหล็กก็จะแพงขึ้นแม่นบ่ครับปูนก็จะแพงขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมูลค่ามันจะสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆมันจะบ่มีลดลงบ่มีถอยลงนะครับ มันจะบ่คือข้าวบ่คือมันสำปะหลังเด้ครับ ถ้าเป็นข้าวเป็นมันสำปะหลังเป็น เป็นพืชเกษตรนั่น มันจะบ่ค่อยขึ้นนะครับ มันมีแต่จะลดลงลดลงมันจะสวนทางกันกับ กับอัตราเงินเฟ้อนั่นล่ะครับผมคิดว่า เพราะว่าราคา มันราคาข้าวราคายางนี่ เกษตรกรหรือว่าชาวบ้านนะครับบ่สามารถสิควบคุมมันได้ เพราะว่าบ่แม่นเป็นผู้กำหนดราคานะครับผมผมคิดจั่งซั้น มันมี มันมีอีก ผู้หนึ่งอยู่นะเป็นผู้กำหนดราคามันนะครับ แต่ว่าแต่ว่าจั่งซี้นี่ แบบนี้นะครับนี่ แบบที่ผมเฮ็ดนี่ ผมสามารถกำหนดราคามันได้เองนะนะครับ คือหน่อไม้อยู่สวนผมนี่ ผมขายโลสามสิบบาทก็ได้ผมขายโลละสิบบาทก็ได้จั่งซี้นะครับผมผมเว้าขายเอง <laughs> ผมเข้าใจจั่งซั้น ถ้าว่าสามสิบบาทมันแพงก็ลดลงมานะครับลดลงมาซาวบาทก็ได้จั่งซี้นะ มีคนขอซื้ออั่นโลละสิบบาทได้บ่ อั่นข้อยเอาจักห้าโลหรือสิบโล ผมก็ขายได้นะครับ ผมเข้าใจแบบนั้นนะครับ <laughs> ใครสนใจก็เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้ผมบ่ได้ไปเว้ากระทบไปหาผู้ใดเด้อครับเด้อผมเว้า ในความรู้สึกนึกคิดของของผมเองนะครับ เมื่อผมคิดได้แบบนี้ผมก็เลยเอามาเฮ็ดแบบนี้ล่ะแบบที่ผมกำลังเฮ็ดอยู่นี่ล่ะครับ ผมคิดว่ามื้อข้างหน้ามันจะง่ายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มื้อเช้าผมก็ขยายกล้วยหอมทองเพิ่มอีก หลุมหนึ่ง นะครับ หม้องใดที่มันพอปลูก หยังได้ผมก็จะปลูกลงไปนะครับหม้องใดที่มัน เฮ็ดไปแล้วคิดว่ามันมันมันจะบ่มีผล ดีปานใดผมก็บ่เฮ็ดนะครับ ไอ้ของที่ผมเอามาปลูกไว้ในในป่านี่ในสวนผมนี่ผมคิดว่ามัน มันอยู่นำกันได้เดะผมถึงเอามาใส่ถึงเอามาปลูก เห็นบ่ครับ บักหุ่งนี่มันบ่ใหญ่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าอยู่เหง้าบักหุ่งมันมีผักหวานป่าอยู่สองต้นแล้วก็มีบักปางแล้วก็มีบักทุเรียน นะครับผมคิดจั่งซั้นนะ บักหุ่งมันจะตายไปก็ช่างมันเห็นบ่ครับ ผมเอาไม้ปักไว้นั่นกับผักหวานป่า อันนี้บักส้มโอหรือบักส้มเขียวหวานแล้วนี่ผมเพาะ จำบ่ได้นะครับบางอย่างก็ช่าง มันใหญ่ขึ้นเดี๋ยวมันก็รู้ครับผมเชื่อจั่งซั้นบักเหมาก็มี ตอนนี้เบิ่งบ่ออกก็ช่างมัน นี่เป็นบรรยากาศดีๆของหลังบ้านสวนไผ่ผลถาวรนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ในสวนหลังบ้านผมขอมาสูดเอาอากาศดีๆอากาศบริสุทธิ์นะครับ ตอนแรกก็ย่างเลาะทางมาริมแดนนั่นแหละครับทางเลาะมาเรื่อยๆ นะ ริมแดนฝั่งข้างนอกนะครับ ผมถางเป็นช่องมาตั้งแต่พูนล่ะตั้งแต่ หน้าล็อกพู้นล่ะ ถางมาเรื่อย ก็อยากให้มันแปลนนะครับอยากให้มัน มันสะดวกสบายใน ในการย่างการ หาอยู่หากินนะครับเพราะว่าสวนผมมัน มันของกินมันหลาย ผมก็เลยอยากให้มันสะดวกสบายนะครับ ตัดออกก่อน ภาพบ่ค่อยนิ่งปานใดเด้อครับเด้อเพราะว่าผมถ่ายเอง บรรยายเองนะครับ ไผ่ซางหม่น ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ